อาที่ได้ขอปูใหม่พอดีเมื่อคืนออกไปแล้วก็ให้ออกสี่ตัวตรงๆเก้าศูนย์เจ็ดแปด ถ้าออกตรงๆวิกนากะสิยุดเด้อปูเด้อสิยุด
ขามเล่าวสองรอบเลยเนาะ
ถามเล่าสองรอบกะสิโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิสาธุเด้ออัญเชิญปู่ศรีสุโธยาปทุมาอัญเชิญมาเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงการงานการเงินเปิดโชคไงให้ผู้เพิ่นมารวมบุญในครั้งนี้พุทธังเปิดตะมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสมายำลูกเด้อ แต่ว่าให้อยากให้ออกสามตัวเพราะว่า สายบุญเพิ่นว่าอยากได้สามตัวว่าสั่น เพิ่นกะสิซอยสื่อทีสื่อทางว่าสั่นขอให้สามตัวจักงวดเนี่ยปูเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นบอกมาหลายคนเด้ปูบ่แม่นมีแต่ผู้ขาผู้เดียวเด้เพิ่นขอสามตัวจักเทียเนี่ยว่าสั่น ขอให้ปูยาวดลบันดาลให้เขาสามตัวตรงๆเด้อเพิ่นมาด้วยจิตศรัทธาผู้ใดมาเวียงนี้ว่างนี้ก็ให้ร่ำให้รวยกลับไปกันเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ไปเฮ็ดบุญก็เอิ้นเด้อคันปู่อยู่นำเบิกทรัพย์ก็มารับเอาบุญเอากุศลมันดอกว่า
เบิกทรัพย์ฝันแล้วนะครับผม นี่นะครับ วันนี้จะพาข้ามลาวนะครับผม
เจ้าก็เฮ็ดต้นเงินไปทำบุญ
นี่บรรยากาศนะครับ
หลายหมองหลายบอน
คนเยอะนะครับคน
จ้าแม่ก็เลยมาแล้วแม่ก็ได้ชวนเด็กน้อยเขาพามาแม่ไปวัดหัวก็มา
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับเต็มหมดเลยนะครับ ผมบ้านเบิกทรัพย์วันนี้นะครับ
ต้นดอกเงินไปก็เอิ้นเพิ่นไปเอาน้ำแม่เนาะ
ผม นี่ครับ ช่องใหญ่นะครับ มนตการนะครับ ผมนี่ครับ เต็มนะครับ อยู่แต่บ้านเบิกทรัพย์นะครับ วันนี้ เอฟ ซี ก็หลั่งไหลมาทั้งวันนะครับ ผม วันนี้ปู่พาข้ามลาวนะครับ ผม รอฟังจากปากเบิกทรัพย์นะครับ ผม นี่ก็พี่บ่าวให้ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ผม
เด้อคุณแม่น้ำผู้ใดหิวน้ำ ค่ะเพิ่นถือสี่แสนเพิ่นมาถวายน้ำ
นี่นะครับ เมื่อวานนะครับ คนที่ว่าถูกเยอะนะครับสี่แสนเอาน้ำมาถวาย
อ่ะตอนนี้บรรยากาศที่บ้านเบิกทรัพย์นะคะ เอฟ ซี เนาะค่ะผู้ที่เพิ่นโชคดีเพิ่นก็เดินทางมากราบไหว้ปู่ย่านะคะ ถึงบ้านเบิกทรัพย์เลยเนาะค่ะและเมื่อนี้นะคะได้ยินแว่วๆมาแล้วว่าเบิกทรัพย์นะคะเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ว่าปู่ย่ามาพาข้ามไปฝั่งลาวนะคะอ้าวสำหรับท่านไหนที่รอ ลาวนะคะ เบิกทรัพย์บ่แน่เนาะค่ะอาจจะอยู่ใน มื้อนี้ที่เบิกทรัพย์เพิ่นว่าปู่ย่ามาพาไป มาพาไปลาวเนาะค่ะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีปู่ศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิแม่ตันจะมหาราโพ ปิโยนาคขันธปริตตัง กายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาค
ปูเนาะค่ะ
สาธุเด้
เลยเหยียบเลยเหยียบเลย
อบาดนี้ปู่เอ้ยย่าเอ้ยลูกหลานเพิ่นมาฮอดเวียงฮอดวัง ตามที่ปู่ได้เอิ้นได้ต้าวมานั่นล่ะย่าได้เอิ้นมานั่นล่ะ
ถือไว้ของเลย
มื้อนี้เพิ่นก็มาแก้บนแล้วเพิ่นก็ ขอต่อเด้อบาดนี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพ่อปู่นาคราชผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาลจงบันดลบันดาลสรรพสิทธิพรชัยให้แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยโสมาเลสะ อะงะกะสะอะหังนุกาอะเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตยัตโนยัตนังยัตตังยัตติอุอุอิอิปริวันตังพันเตสังโฆนะโมพุทธายะพุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ ประสิทธิ์ด้วยนะโมพุทธายะสาธุสาธุ บอกชื่อจากนามสกุลจากของบาท <coughs> ปู่เอ้ยบาทนี้เพิ่นมาแต่ทางไกลเพิ่นก็สิเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามให้ปู่ฟัง ให้ปู่ประทานพรตามจิตเพิ่นขอเพิ่นตั้งไว้ก็ให้สำเร็จเพิ่นก็สิได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตภะคะวาอุอามาโชคราบจงบังเกิดนะโมพุทโธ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 โตโตเจตกรยตานังเอเตมหากยตกรยตรังเอเตมหากยตังรยสังโฆเอเตมหากริยกยมรยสักกรยตรังเอมหากยตมหากยตังรยคายบรคายบรคายองค์เหล่าพญานาคอิติอุอาอุอาอุอาอุจงมาจงมาสังโฆนะโมพุทธายะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสเออิเออิเออิมหาลกริยาอุอาอุอะนะโมอิติมหากริกยตรังอาอานะอาอุนะโมอุอะสังโฆนะโมอุอะอุอิสังโฆเอตมะขยตะกริยตังนางเอเตมหากยกริมรจะคามริยคายบรคายเอตมรยสังคริเอตมาริยตมะขยตระเอตมะขยสมยครยบรคยตาเอมหากริยสมะกรคยาอมปู่เจ้าฤาษีไฟสังโฆนะโมพุทธายะอิติมหากรักประทานพรให้ลูกให้หลานอุอาอุอาให้รวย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 สังโฆอิติมหานาโคอิตินาโคนาคายาวนานาคราชสังโฆนะโมพุทธายะพุทธังเปิดธรรมังเปิดเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดเมืองบาดาลอุอาอุอาอุอาสังโฆนะโมแปลเป็นทรัพย์สินเมืองมนุษย์อิติสังโฆอุอาอุอาอุอิสังโฆระยะตะกรังอมหากยตานังเอตกรยกระภูขทรัพย์สังโฆอิติมหากรคยตะรังได้นองทองได้มานะโมนะโมรวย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 สังโฆอิติอิติมหานาโคอุอาอุอาอุอังอุอังสังโฆระคยตมังเอเตมหากยกสมคยคายบุรคายบุรคาย
โอ้ยสามตัวจังสิได้
ได้อันได้หยังเด้อให้เอฟ ซี ซื้อได้
จังซื้อได้
ยายถือเลขอันเด้องวดนี้ ให้ข้าวละสิเลื่อนเป็นวันอังคารว่าซั่นวันจันทร์บ่ออกเด้อปู่วันอังคารที่ห้าบ่ ห้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ที่ห้า
อาที่ได้ขอปู่ใหม่พอดีเมื่อคืนออกไปแล้วก็ให้ออกสี่ตัวตรงๆเก้าศูนย์เจ็ดแปด ถ้าออกตรงๆวิกหน้าก็สิหยุดเด้อปู่เด้อสิหยุดให้ เอฟ ซี เขาเอาเงินงวดงวดวันอังคารนี่ก็สิหยุดบอกงวดหนึ่ง ก็จังค่อยสิ ไปต่อเนาะปู่เนาะย่าเนาะแต่ว่ารัฐบาลไทยปล่อยไปศูนย์เจ็ดแปดปู่สิย้ำตัวใด ก็มาย้ำลูกเด้อแต่ว่าให้อยากให้ออกสามตัวเพราะว่า สายบุญเพิ่นว่าอยากได้สามตัวว่าซั่น เพิ่นก็สิซอยซื้อที่ซื้อทางว่าซั่นขอให้สามตัวจักงวดแน่ปู่เอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นบอกมาหลายคนเด้อปู่บ่แม่นมีแต่ผู้ขาผู้เดียวเด้เพิ่นขอสามตัวจักเทียแน่ว่าซั่น ขอให้ปู่ย่าดลบันดาลให้เขาสามตัวตรงๆเด้อเพิ่นมาด้วยจิตศรัทธาผู้ใดมาเวียงนี้ว่างนี้ก็ให้ร่ำให้รวยกลับไปกันเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีลูกหลานปู่ย่าอย่าให้ทุกข์อย่าให้ยากอย่าให้จนเพิ่นก็สิทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนาเพิ่นก็สิสร้างบารมีไปเรื่อยๆเด้อปู่เด้อย่าเด้อขอย่าสองนางโปรดประทานพรให้นำเลยเด้อกับเจ้าแม่กุสุมาลีเจ้าย่ากุสุมาลี แล้วก็ภูมิเจ้าที่เจ้าฐานปู่พระพิฆเนศสายเทพทุกพระองค์แล้วก็ปู่พญานาคย่าพญานาคทุกหมู่เหล่าและทุกชนชั้นให้มาซอยลูกหลานตามสัจจะวาจา สาธุสาธุ <coughs> รอบสองเอ้า น้ำคือหลายกว่าเก้ารอบสองว่าซั่น
อืม
บัดใดแท้มันออกว่าตรงมือเนาะลาวนี่เนาะ
อ่ามันออก
ตกลงมันสิออกมือใด เอาเป็นว่า ออกมือได้ก็ให้มันออกเก้าศูนย์เจ็ดแปดให้มันออกสู่มือสู่มือรถเนาะปูเนาะสู่มือสู่งวดซะให้มันออกไปเรื่อยๆเนาะปูเนาะยาเนาะ มันสองเทียเด้มันสิออกสองเทียได้เล่านะ
อืม
ถามสองเทียแหม
ที่ห้าครับผม
เอาวันที่ห้าเนาะ
จากประเทศลาวว่า
คือปล่อยสุดนี้ก็สิยาวไปอีกพุ่นละเพราะว่าขามสองเทียปล่อยเทียเดียวออกสออกสองงวดเด้อนี่เด้อวันจันทร์กับวันวันพุธบ่แม่
อืมปล่อยเธอได้ออกสองงวดเลย จันทร์กับพุธ
มันก็ออกเมื่อคืนนี่นำเท่านั้นเด้เจ็ดแปดเต็มเต็มเลย
วันจันทร์กับวันพุธ อ่ะ เอาฝันไหมแหม่ฝันเมื่อคืนนี่แหม่
มันไปออกเล่าอีก คนละเล่า
อืมเฮาเอาลาวพัฒนาอันนี้ขอเล่าพัฒนาบ่
มันสิออกเล่าไหม
อันนี้ขอเล่าพัฒนาอันเล่าอื่นแม่ก็เล่นบ่เป็นคือกันนั่น
แม่เรียนบ่เป็นบ่
บ่แม่บ่ได้เล่นหวยหุ้นแม่เล่นแต่ซ้ำนี่ล่ะ
นี่เด้อค่ะ ว่าสิบ่ปล่อยเล่าไปฝันได้ขามเล่านะแม่สองเทียว่าซั่นเมื่อคืนนี่ก็เลยเบิ่งกันนะว่าซั่น
อืม
เพื่อ เอฟ ซี